อ่าคือสิยากหลานเนาะมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากนะคะ ที่แวะมาทักทายยายจรัสศรีกับเพื่อนเพื่อน
วันที่ยี่สิบก็มารับยี่สิบตุลา
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันที่ยี่ วันที่สองสามพฤศจิกาซุมเฮามามาฝึกปฏิบัติธรรม
สวัสดีค่ะคุณมาร์คคุณเอไอ ทางบริสติคนจะคุย
ที่เราช่วยคือ ตั้งหลวง
หนึ่งดวงตามาแล้วจ้า อ่าคือ คนละว่าจิบ่ไปโดนป่านนี้กลับมาเงาหนาหันแน่ว่าซั่นเพิ่นหนีเบิดแล้วป่าน ก็เลยได้ไล่สดน้ำหนทางเด้อพี่น้องเด้อยืนยันตัวตน นะคะ
โอ้
ถ้าแต่งตัวอยู่หันโอ้ คนละว่าจิบ่ไปโดนป่านนี้กลับมาเงาหนาหันแน่ว่าซั่นเพิ่นหนีเบิดแล้วป่าน
ทางบ้านเฮาบ่ยัง
ยังบ่ได้ตั้งงามติ
หลุมอุกกาบาต
มันเพิ่นสิมั่งใจอ้อยใจหยังเบิดละบ่เนาะ
เห็นโพแล้วหุ่นเห็นแต่หัวขาวๆแม่นบ่ อาจารย์นี่เนาะ
มื้อเจ้าแล่นน้ำข่อยตันบ่ข่อยขี่รถเด้อ ก็เลยได้ไล่สดน้ำหนทางเด้อพี่น้องเด้อยืนยันตัวตน นะคะ
ทางบ้านเฮาบ่ยัง
ยังบ่ได้ตั้งงามติ
หลุมอุกกาบาต
กำลังขึ้นขี่รถกลับบ้านอยู่พี่น้อง
กำลังข้า
มันบางอันผู้บังนะพี่น้อง
จังว่านี่แฮงบ่มีเน็ตซ้ำ
มื้อเจ้าแล่นน้ำข่อยตันบ่ข่อยขี่รถเด้อ น้องพีเอเตอร์ทุกท่านนะคะ มื้อนี้ยายจรัสศรีมา ศูนย์ปฏิบัติธรรม น้องพีเอเตอร์ทุกท่านนะคะ มื้อนี้ยายจรัสศรีมา ศูนย์ปฏิบัติธรรม เออกำลังกลับกำลังฮอดอันผู้ขาดแม่จ้า แต่ว่าหมอลำอยู่หันคือสิเศร้าแล้วล่ะก็เลยได้ไล่สดน้ำหนทางเด้อพี่น้องเด้อยืนยันตัวตน นะคะ มันเพิ่นสิมั่งใจอ้อยใจหยังเบิดละบ่เนาะ
เห็นโพแล้วหุ่นเห็นแต่หัวขาวๆแม่นบ่ อาจารย์นี่เนาะ
ทางบริสติคนจะคุย
มา
น้องพีเอเตอร์ทุกท่านนะคะ
ญาติพี่น้องมานำเด้อออกลูก
มื้อนี้ยายจรัสศร
อันนี้คนหลายคนีเอิ้นพ่อใหญ่นี่แต่สิพา
มา ศูนย์ปฏิบัติธรรม
โอ้โหโส
ถ้าแต่งตัวอยู่หันโอหนองบัวลำพูค่ะ อันบ่กล้าล้ำสู่ฟังดอกพี่น้องเอ้ยอยู่ในรถ ย่านเพิ่นจอดรถฟ้อนใส่ เออกำลังกลับกำลังหอดอันผู้ขาดแม่จ้า แต่ว่าหมอลำอยู่หันคือสิเศร้าแล้วล่ะ
เห็นละ
บักยิงปืนก็ยิงลงไป <laughs> สละน้ำมันเอง มือเป็นผู้ให้
โอ้แม่เพื่อน
เน็ต บางหันมันบ่มีกระเลื่อนมันเอาก็มีอันนี้นะทางอันลูกพ่อเฒ่ากับลูกเขยนี่
ทั้งทั้งกู
ทางพ่อเฒ่ากับลูกเขยนี่ล่ะเจ้าข้างจังซี่ล่ะ
ที่เรา ตั้งหลัง
หนึ่งดวงตามาแล้วจ้า อ่าพี่น้องเพิ่นส่วนไปใส่ไปเบิดละยายจรัสศรีหมอลำเสียงดีเนาะ
ที่เรา ตั้งหลัง
หนึ่งดวงตามาแล้วจ้า อ่า มันบางหันผู้บังนะพี่น้อง
จังว่านี่แฮงบ่มีเน็ตซ้ำ ไปเลย
กลับบ้าน แต่เอาบ่ทันถึงผู้ขาดเด้เนาะ
ไกลแล้ว
อ๋อบ่ทันได้กายผู้ขาดอยู่พี่น้อง
ฮอดบ้านย่างดวง ย่างเด้อ
อันนี้นะทางอันลูกพ่อเฒ่ากับลูกเขยนี่
ทั้งทั้งกู
ทางพ่อเฒ่ากับลูกเขยนี่ล่ะเจ้าข้างจังซี่ล่ะ อยู่รอบบ้านตาลเลี้ยนปานมักท่านสามรถเพิ่นอยู่ไสว่าซื้อได้วะเฮือไก่แล้วบ่ฮึ
โอ้บ้านยังเหนื่อยหน่อย
สิอยู่รอบ มื้อเจ้าแล่นน้ำข่อยทันบ่ข่อยขี่รถเด้อ สังวาน ชมพุทธน้องกบสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณน้องค่ะสวัสดีค่ะ
วราพรเหมือน เรียกคำถามบ่แม่น
ขอบคุณมากนะคะหรือกลับบ้าน แต่เอาบ่ทันถึงผู้ขาดเด้เนาะ
ไกลแล้ว
อ๋อบ่ทันได้กายผู้ขาดอยู่พี่น้อง
ฮอดบ้านย่างดวง ย่างเด้อ
คือ คนละว่าสิบ่ไปโดนปานนี้กลับมาเงาหน้าห้านแน่ว่าซั่นเพิ่นหนีเบิดแล้วปานนี้ หัน
นี่นั่นบ่ นี่มันเออ
แฟนขับเหรอ
เฮ้ยได้จ้ะพี่น้องเจ้าไหมที่เขาถาม ทางบ้านเฮาบ่จัง
ยังบ่ได้ตางามติ
สุดยอด หลุมอุกกาบาต
มีผู้ใดทักทายเข้ามาเลย
ท่านไหนมาท่านไหนมาเขาท่านเห็น
ผู้ใด
อาลีดก่อน
เออถ้า
ลีดอยู่ไสวะ
ถ้าถ้า
ปากว่า
วันที่ยี่สิบก็มารับยี่สิบตุลา
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันที่ยี่ วันที่สองสามพฤศจิกาซุมเฮามามาฝึกปฏิบัติธรรม
สวัสดีค่ะคุณมาร์ค เอไอ บักยิงปืนก็ยิงลงไป สละน้ำมันเอง มือเป็นผู้ให้ บักยิงปืนก็ยิงลงไป สละน้ำมันเอง มือเป็นผู้ให้
วันที่ยี่สิบก็มารับยี่สิบตุลา
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันที่ยี่ วันที่สองสามพฤศจิกาซุมเฮามามาฝึกปฏิบัติธรรม
สวัสดีค่ะคุณมาร์ค เอไอ พี่น้องเพิ่นส่วนไปใส่ไปเบิดละยายจรัสสีหมอลำเสียงดีเนาะ น้องครีเอเตอร์ทุกท่านนะคะ
ญาติพี่น้องมานำเด้อออก
มื้อนี้ยายจรัสสีมา
มีคนหลายก็ พ่อใหญ่นี่แต่สิพา
ศูนย์ปฏิบัติธรรม
โอ้มุโส
ทางบ้านเฮาบ่จัง
ยังบ่ได้ตั้งงามติ
หลุมอุกกาบาต
พี่น้องเพิ่นส่วนไปใส่ไปเบิดละยายจรัสสีหมอลำเสียงดีเนาะ
มีผู้ใดทักทายเข้ามาเลย
ท่านไหนมาท่านไหนมาเขาท่านเห็น
ผู้ใด
อาลีดก่อน
เออถ้า
ลีดอยู่ไสวะ
ถ้าถ้า
ปากว่า
นั่งรถซะก่อนเนาะ
สิไปคอยล้ำอยู่เฮียนดอก ให้เอาวินาทีจังหน่อยกันมาเว้ย ทางบ่ ลีสติคนจะคุย อยู่รอบบ้านตาลเลี้ยนปานมักท่านสามรถเพิ่นอยู่ไสว่าซื้อได้วะเฮือไก่หรือบ่ฮึ
โอ้บ้านยังเหนือหน่อย
ซื้ออยู่ร
โอ้แม่เพื่อน
เน็ต บางหันมันบ่มีกระเลื่นมันเฮาก็มีคำหัน
นี่นี่
แฟนคลับเหรอ
เฮ้ยไอ้เจ้าพี่น้องเจ้าไหมที่เขาหา
คำหัน
นี่ นี่
แฟนคลับเหรอ
เฮ้ยไอ้เจ้าพี่น้องเจ้าไหมที่เขาหา
น้องครีเอเตอร์ทุกท่านนะคะ
ญาติพี่น้องมานำเด้อออก
มื้อนี้ยายจรัสสีมา
มีคนหลายก็ พ่อใหญ่นี่แต่สิพา
ศูนย์ปฏิบัติธรรม
โอ้มุโส นั่งรถซะก่อนเนาะ
สิไปคอยล้ำอยู่เฮียนดอก ให้เอาวินาทีจังหน่อยกันมาเว้ยคำหัน
นี่ นี่
แฟนคลับเหรอ
เฮ้ยไอ้เจ้าพี่น้องเจ้าไหมที่เขาหา หมอที่
<laughs> น้อง ปฏิบัติธรรมด้วยกัน มาด้วยกันละหนองบัวลำพูค่ะ อันบ่กล้าล้ำสู่ฟังดอกพี่น้องเอ้ยอยู่ในรถ ย่านเพิ่นจอดรถฟ้อนใส่ เออ คนละว่าสิบ่ไปโดนป่านนี้กลับมาเงาหน้าห้านแน่ว่าซั่นเพิ่นหนีเบิดแล้วป่านนี้ มันบางอันผู้บังนะพี่น้อง
จักหน่อยนี่แฮงบ่มีเน็ตซ้ำ
มันบางอันผู้บังนะพี่น้อง
จักหน่อยนี่แฮงบ่มีเน็ตซ้ำ
กลับบ้าน แต่เอาบ่ทันถึงผู้ขาดเด้เนาะ
ใกล้แล้ว
อ๋อบ่ทันได้กายผู้ขาดอยู่พี่น้อง
ฮอดบ้านย่างหลวง ย่างไป
ขอบคุณมาก